สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวยูทูบ วันนี้พามาดูมาชม คันสุดท้าย เที่ยวสุดท้ายของโรงงานน้ำตาลชบาที่ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ครับผม นี่ครับผม เป็นคันที่สุดท้ายเขาเลยครับผม นี่เลยครับผม นี่ตัวลูกครับผม ให้เห็นแวบๆ คันสุดท้าย เที่ยวสุดท้าย ของปิดหีบปี 67/68 ของโรงงานน้ำตาลชบาที่ตำบลหนองโพครับผม นี่ครับผม สีสวยครับผม สวย งาม พ่วงสามคานสามเพลาครับผม ครับผม คลิปนี้ก็รีวิวจบลงเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม